สรุปผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการครูกศนตำบล ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวสมจิต ชัยมาศ เอกสารประกอบการประเมิน ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ข้อมูลสถานที่ตั้งสกรตำบลหนองกุง ตั้งอยู่บ้าน สร้างว่าหมู่ที่ หก ตำบลหนองกุง อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี มีการรายงานผลการดำเนินงาน กิจกรรมให้เป็นปัจจุบัน มีดำเนินการรับแผนการดำเนินงานจากสกรอำเภอเรียบร้อย และมีการรายงานข้อมูลการปฏิบัติงานในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ตามไตรมาสที่ หนึ่ง และ สอง ครบ และเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการสกรตำบล มีการจัดทำแผนปฏิบัติงานโดยการสำรวจบริบทพื้นฐานข้อมูลความต้องการของคนในท้องถิ่นของตำบลหนองกุง เพื่อใช้ในการวางแผนการดำเนินงานให้สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้นยุทธศาสตร์ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวชี้วัดที่ สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน การเรียนรู้กำหนดไว้ นักศึกษาการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในปีการศึกษาที่ สอง สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หกสิบห้า คนตามข้อมูลรายงานสรุปการลงทะเบียนนักศึกษา ดังนี้ มัธยมศึกษาตอนต้น ยี่สิบเจ็ด คน มัธยมศึกษาตอนปลาย สามสิบแปด คน รวม หกสิบห้า คน นักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป ได้แก่ โครงการการพัฒนาการเรียนรู้สกรเก้าใหม่ เก้าแห่งคุณภาพสู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาเป็นต้น นักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น เข้าสอบปลายภาคเรียนมากกว่าหนึ่งรายวิชาขึ้นไป ในภาคเรียนที่ สอง สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักศึกษาลงทะเบียนทุกระดับชั้นจำนวน หกสิบห้า คนจำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาค สอง สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ห้าสิบหก คนคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดหกสอง นักศึกษาร้อยละหนึ่งร้อยของนักศึกษาที่คาดว่าจะจบที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้นเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ร้อยละหนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ สี่ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน สิบสาม คน ตัวชี้วัดที่ ห้าร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคร้อยละ แปดสิบสี่จุดหกหนึ่ง ตัวชี้วัดที่ หกร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดหนึ่งห้า ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมายได้แก่ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมงหลักสูตรการทำขันหมากเบง สูตรการทำน้ำยาอเนกประสงค์ หลักสูตรการจับจีบผ้าประดับโต๊ะ หลักสูตรการทำดอกไม้ประดับแจกัน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไปหลักสูตรช่างทาสี การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการพัฒนาทักษะชีวิตในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานสกรอำเภอตาลสุม การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน โครงการอบรมและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be number one การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ เสริมสร้างคุณภาพชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตร การศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ร้อยละของผู้จบหลักสูตร การศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้ผลการนำความรู้ไปใช้ร้อยและหนึ่งร้อยทุกโครงการและกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย หนึ่ง ห้องสมุดประชาชน สามร้อย คน สอง บ้านหนังสือชุมชน สามร้อย คน สาม หน่วยบริการเคลื่อนที่รถโมบาย สามร้อย คน สี่ อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน สอง คน ห้า ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด สามร้อย คน หก ห้องสมุดประชาชนอำเภอ สามร้อย คน ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ได้แก่ โครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้สกรอำเภอตาลสุม โครงการกระเป๋าความรู้สู่ชุมชน สกรอำเภอตาลสุม ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับของความสำเร็จการมีส่วนร่วมกับภาคเครือข่ายในชุมชน การเข้าร่วมกิจกรรม การเข้าร่วมประชุม การจัดกิจกรรมร่วมกัน การสนับสนุนทรัพยากร การร่วมนิเทศติดตาม ร่วมกิจกรรมวันปิยมหาราช ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอตาลสุม ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน หรืองานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมาย โครงการอบรมและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be number one ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ชื่อผลงานการดำเนินการด้านศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตร การทำดอกไม้ประดิษฐ์จากธรรมชาติ จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อให้ประชาชนทั่วไปและกลุ่มเป้าหมายมีความรู้เรื่อง การทำดอกไม้ประดิษฐ์จากธรรมชาติ สอง เพื่อให้ประชาชนทั่วไปและกลุ่มเป้าหมายมีทักษะอาชีพในการประกอบอาชีพ สาม เพื่อให้ประชาชนทั่วไปและกลุ่มเป้าหมายใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ในการศึกษาค้นคว้า และกิจกรรมของกลุ่มเพื่อพัฒนาอาชีพโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ผลการดำเนินการผลสัมฤทธิ์ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง ประชาชนทั่วไปและกลุ่มเป้าหมายมีความรู้เรื่อง การทำดอกไม้ประดิษฐ์จากธรรมชาติ สอง ประชาชนทั่วไปและกลุ่มเป้าหมายมีทักษะอาชีพในการประกอบอาชีพ สาม ประชาชนทั่วไปและกลุ่มเป้าหมายใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ในการศึกษาค้นคว้า และกิจกรรมของกลุ่มเพื่อพัฒนาอาชีพโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง งานพัสดุ สอง งานอาคารสถานที่ สาม งานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สี่ งานส่งเสริมการรู้หนังสือ ห้า งานการศึกษาต่อเนื่อง ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติรับชมการนำเสนอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพเจ้าจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ขอขอบคุณครับ